สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาทักทายวันเสาร์นะคะทุกคน มาตัดยอด Lavender ไว้ไปปักชำนะคะ <laughs> พี่หน่อย พี่หน่อย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่หน่อย หนูจะมาตัดยอดไอ้นี่ไปปักชำค่ะพี่ ไม่ได้ทำเลยอ่ะ มันจนมันจะออกดอกแล้วเนี่ย มันยืดตัวจะออกดอกแล้ว มันไม่มีเวลาเลยค่ะ คลิปก็ไม่มีลง ตัดไม่เสร็จก็เลยมาไลฟ์สักหน่อยดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดู เสียงผึ้งหึงเลยพี่ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ <laughs> ห่างหายไปนานเพราะว่ายุ่งมากเลยทุกคน อันนี้ก็แวะมาสักหน่อยเนาะ15 นาที20 นาทีเนาะ เผื่อมีคนคิดถึงเราอ่ะนะ <laughs> มองเห็นหน้าหนูไหมพี่ มองเห็นหน้าหนูไหมคะ ถ้าเห็นหนูจะได้หลบไง <laughs> สวัสดีค่ะ น้องปลา พี่สาวไทย สวัสดีค่ะ <laughs> แวะมาทักทายสักหน่อย ห่างหายไปหลายหลายวัน หลายวันค่ะน้องปลา ช่วงนี้มันยุ่งไง พี่อะแวะมาสักนิดนึง ไม่มีคลิปลงว่าไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าดูบ่ายๆก่อนถ้าเสร็จก็ตอนบ่ายนะ นี่จะเอาไปปักชำสักหน่อย มันคือ Lavender นะคะ Lavender ขยายพันธุ์ได้ไม่ยากเลยทุกคน นี่ กิ่งมันค่อนข้างเยอะมาก คนสบายดีไหมเอ่ย <laughs> โอ้ยนมัสการหลวงปู่เจ้าค่ะ แอวเหนือกันเจ้านมัสการหลวงปู่อุ้ยหลวงปู่ก็แวะมา อ้าวน้องเอ็ม <laughs> อุ้ย อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่เปียก็หายไปนานเลย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ปลา น้องเบมก็บอกสวัสดีค่ะพี่ปลา ร้อนร้อนมากค่ะ ทางนี้หนาว เสียดายเชอรี่ <laughs> เชอรี่ของเรายังเยอะเลยกำลังออก แล้วก็คนที่เนี่ยที่เขาปลูกเชอรี่ขายอ่ะ ทุกคนน่าสงสารเขามากเลย เชอรี่เขากำลังออกลูกน้อยๆน่ะ พอหนาวมาวันก่อนน่ะ ไปหมดเลย <laughs> ก็คือไปเยอะอะแต่ถ้าลูกใหญ่แล้วก็อาจจะรอดเนาะแต่ลูกเล็ก ๆ ที่มันเพิ่งแบบออกมาจากดอกอะดอกเพิ่งร่วงน่ะ โอ้ยมันก็แบบไปเลยอะโอ้ของพี่ก็โดนมันจะมีต้นหนึ่งของพี่ที่มันเพิ่งออกอะออกทีหลัง หลายคนก็โดนเห็นเขาบ่นกันอยู่ชาวสวนนะ <laughs> ที่เขาปลูกเชอรี่อ่ะเขาบอกโอ้ยพระเจ้าช่วยฉันด้วย <laughs> ดูดูเอออะไรอย่างเงี้ย เปล่าค่ะคุณหน่อยนอนเล่นตากลมร้อนค่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้องปลาบอกสวัสดีค่ะพี่เอมน้องพี่หน่อยน้องเอ็มสวัสดีค่ะ น้องปลาก็ส่งสติกเกอร์น้ำตาไหลมาให้พี่เปียด้วย ขอบคุณทุกท่านนะคะ <laughs> นี่เราก็ตัดไปประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาสักประมาณ20ดอกก็พอละไอ้ของปีที่แล้วที่ชำไว้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน แต่ปีที่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีมันมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมอ่ะ ทุกคน ใช่ไหมมันมองไม่ค่อยชัดเนาะแสงมันไอ้นี่ แสงมัน สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์ เราหายไปนาน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี อุ้ยสตรอเบอรี่เจอฝนหูยงามเลย สตรอเบอรี่เขาหนาวประมาณเนี้ยเขาไม่มีปัญหานะ แล้วเขาเจอฝนลูกเขาก็โตเร็วมากเลย ใบและกิ่งก้านของเขาโตเร็วมากเลย ตากลมเปิดผ้าถุงด้วยค่ะพี่สาวไทย ตากลมนี่คือชื่อแมวใช่ไหมพี่ พี่สมศักดิ์บอกสวัสดีครับคุณเปีย สวัสดีครับพี่ พี่หน่อยก็ส่งหัวใจกอดๆมานะคะ ขอบคุณมากเลย สตรอเบอรี่งามงามทุกคนย้ายไปดูสตรอเบอรี่มา <laughs> ขอบคุณทั้ง 12 ท่านนะคะ เราไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลย เพื่อนก็จะแบบ เออ <laughs> อุ้ยเขาให้อุณหภูมิมันอย่าต่ำอีกนะ สงสารสงสารผลไม้ <laughs> ถ้ามัน น้องเอมบอกว่าสวัสดีทุกบ้านนะคะ เพราะว่าถ้ามันต่ำลงมาอีกนะ โอ้เสียดายผลไม้เสียดายเชอรี่อ่ะอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> เชอรี่มันเป็นของอร่อย <laughs> ตัดมาแล้วได้กี่ยอดเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ขอบคุณค่ะ น้องเอมขอบคุณค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14ได้14ยอด น้องปลาวกับพี่เอ็มสวัสดีค่ะ เอาสัก20เนาะ เอาสัก20ก็พอละ เอาสัก20มันเยอะมากเลย สัก20แล้วกัน พอละ แค่นี้ก็พอละป้าจ๋าสวัสดีค่ะ คุณหน่อยหาย อุ้ย จะบอกว่าลืมจดชื่อ <laughs> MK พิลพิลเขาบอกอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเขาบอก MK MK แปลว่าอะไรหรอ พี่หน่อยกาแฟกินแน่โอ้ยลืมจดชื่อเดี๋ยวขอจดชื่อก่อนนะ มัวแต่เมาส์เพลิน พี่หน่อยน้องปลา น้องเอม ป้าจ๋าอุ้ยมีคนคิดถึงเราเยอะเลยขอบคุณนะคะ <laughs> พี่สาวไทยนะคะ ใช่ไหมพี่เปียไม่มาหลายวันนะคะ อ๋อคุยกับสามีอยู่ <laughs> มีใครอีกเนี่ย จับโทรศัพท์เลื่อนไม่ได้เลยกลัวกลัวมันหนี ขอบคุณพี่หน่อยนะคะ พี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมนีนะคะ น้องปลา เมื่อเช้าพี่ไม่ทันน้องปลาเลย เพราะว่าพี่ตื่นสายมากเมื่อเช้า น้องเอ็มนะคะ ขอบคุณนะคะป้าจ๋าคุณพิลพิลอ่านไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า พี่สมศักดิ์นะคะ ขอบคุณเด้อ10 นาทีแล้ว โอ้ เร็วจัง <laughs> เวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะทุกคนว่าไหม เดี๋ยวพาไปดูสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่แบบงามมากเลย พอฝนมาสตรอเบอรี่งามมากเลยทุกคน อ่ะย้ายอีกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมคะ เออ นี่สตรอเบอรี่อ่ะเจอฝนงามงามงามกว่าเดิมอีก กาแฟกินแล้วค่ะน้องปลา ตอนนี้ เออน้องเอ็มบอกพี่หน่อยฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้หลอนเมื่อกี้กินมะม่วงหอมแดงติดคอ <laughs> แล้วรู้สึกหลอนเหมือนที่เจอก้างปลาติดใช่ไหมวันนั้นน่ะ แล้วก็ไม่ทันกินไม่ทันกันหรอกค่ะนึกจะไลฟ์ก็ไลฟ์ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ดูสตรอเบอรี่งามงามค่ะทุกคน <laughs> พี่ตื่นสายวันเสาร์นะน้องปลา ตื่น9:30ที่เนี่ยคิดดูสิ <laughs> แบบว่าโอ้โหขี้เกียจตื่นมากเลยอะป้าจ๋าน้องเอม คุณปลา เดี๋ยวจะเอาสตรอเบอรี่สีแดง อันนี้คือสตรอเบอรี่ดอกสีนะพี่หน่อยหนูไปเจอมามันสวยอะ่ะหนูก็เลยซื้อมาต้นหนึ่งแต่ไม่รู้จะปลูกมันตรงไหนสวยเนาะอารมณ์ติสค่ะ <laughs> ป้าจ๋าน้องเอม นั่นแหละ เดี๋ยวหนูก็อยู่ประมาณ15 นาทีนี่แหละ15 นาที สวยเนาะสวยมากพี่แบบเห็นแล้วพี่โอ้ยสวย ปีที่แล้วของพี่มีสีชมพูด้วยแต่ว่ามันตายไปละ อันสีขาวนะโทนดูสิหูยดอกเป็นพวงๆเลยนะทุกคน เอ้ย มีแบบผลนะเป็นพวงๆเลยนะ ดูดิ เยอะมากเลย อีกไม่นานก็น่าจะสุกแล้วแหละ สีแดงสวยเนาะดอกสีแดงงามงามดูดิ ต้นละถ้าเป็นประมาณ100 บาทเนี่ย ถือว่า แต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเรามันสามารถขยายพันธุ์ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีลูกออกมา งามงาม <laughs> อยากปลูกบ้าง <laughs> ดกไหมพี่หน่อย น้องเอมบอกว่าสวยจังเลย น้องเอมกินมะม่วงไม่เรียกพี่ <laughs> อยากปลูกบ้างค่ะ ใช่ แต่ว่าสตรอเบอรี่เขาเป็นคนที่ชอบ เอ้ยเขาเป็น ถ้าเรารดน้ำอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยงามนะ ถ้าเจอฝนมาหน่อยๆโอ้ยงามหลาย <laughs> อากาศเย็นๆนิดนึงน่ะ เขาชอบสตรอเบอรี่อ่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีแมลงมากวนนะ ดูดิอันนี้เริ่มแล้ว แต่ว่าลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนี่ย ลูกไม่ค่อยใหญ่เพราะว่าต้นมันไม่ค่อยใหญ่ไง มันไม่มีฝนมาเลย ฝนเพิ่งมาเนี่ย เพิ่งมารอบเนี้ย ท้องหรือเปล่าน้องปลา สงสัยท้องค่ะอ๋อเอาไหลไปขยายพันธุ์ใช่ค่ะพี่หน่อยมันไหลเนาะเดี๋ยวสักพักโอ้โหเยอะแยะ ขวักไขว่ไปหมดเลยไหลอะ่ะ จนแบบโหตัดทิ้งเลยนะพี่มันเยอะเกิน <laughs> แค่อยากบอกดีจังค่ะน้องปลาท้องเหรอ ปลูกผักบุ้งผักคะน้าแทนเอาค่ะ <laughs> หนูอ่านไม่ทันเม้นบ้างหรือเปล่าเนี่ย มัวแต่วิ่งไป โอเค เนี่ย15 นาทีแล้วทุกคนไม่มากวนเยอะละ <laughs> ป้าจ๋าช่วงนี้น้องตามย้อนนะคะ หนูก็ย้อนนะคะ พี่น้องป้าจ๋าหนูกำลังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ามันคืออะไรกำลังจัดการ <laughs> ไม่ใช่หนูนะ จัดการ จัดการแบบ เพราะว่าจะบอกว่า <laughs> คลิปเรา เอ้ย คลิปที่ลงไป <laughs> ไม่ได้เงินแม่เลย ได้คลิปละเซนน่ะทุกคน เป็นไปได้ไหม ได้คลิปละเซนน่ะ น้องปลาของพี่อ่ะ ห้าหกคลิปติดกันเลย ได้คลิปละ 1 เซน <laughs> 0.001 0.001 ทุกอันเลย <laughs> ก็เลย เอ้า ทำไมเราได้แค่นี้อะ ไม่เข้าใจอะ เออ ช่างมันเถอะ เราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงละ ก็ปล่อยมัน มันอยากให้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ <laughs> อุ้ย ทำไมมองไม่เห็นตัวหนังสือ เดี๋ยว ขอบคุณมากค่ะ กำลังใจ ป้าต้องเตรียมของขวัญให้หลานด้วยนะคะ จริงๆ เหรอคะน้องปลา เดี๋ยวก่อนพี่จะปิดไลฟ์ พี่ถามจริงๆ ใช่ไหมคะ ดูเอามือบังแดด มองไม่เห็น ให้เรียกพี่หน่อย ห้ามเรียกป้า จริงๆ เหรอคะ ตรงนี้แสงมันไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนจะปิดไลฟ์ขอน้องปลาก่อน มองไม่เห็นตัวหนังสือ อ่ะ เอามาตรงนี้แล้วกัน <laughs> วนไปทั่วเลย เอ้า ตรงนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน ได้ 1 เซนเหรอคะ <laughs> จริงๆ เหรอคะ ช่องที่บ้านผ่านได้ 1 เซนค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจ ว่าวเป็นตาค้านแท้ครับ <laughs> นอนกับ YouTube ทุกวัน <laughs> จริงๆ พี่สมศักดิ์ของหนู 200 กว่าวิวน่ะ หนูจะบอกได้ 0.001 เซนนะคะ <laughs> หนูก็เลย อ้าว <laughs> จริงเหรอ <laughs> ไม่ แรกๆ ก็ไม่ได้ ยัง มันก็มีบาง มีคลิปอื่นมันก็ได้ปกติอย่างที่เขาได้แหละ แต่มีสี่ห้าคลิปหลังนี่แหละที่มันแปลกไปไง หนูก็เลยงงว่ามันเป็นเพราะอะไร หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันได้เท่านั้นจริงๆ <laughs> ประมาณห้าหกคลิปหลังติดกันเลย ทุกอันเลย ทุกอันเลย ไม่ใช่ว่าอันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ ก็คือทุกอันเลย ได้แค่นั้นน่ะ ได้เท่ากับคลิปช็อตเลย <laughs> เออ นั่นแหละ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องปลา พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเพราะอะไร <laughs> ขอบคุณเอม สวัสดีครับ พี่ก็ไม่รู้หรอกเหมือนกัน เออ งง เราก็เลยไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรไง ก็เลยงงเหมือนกันว่ามันได้แค่นี้จริงๆเหรอ ถ้ามันได้ปกติขนาดประมาณนี้มันก็สับ30 สตางค์แหม ใช่ไหม เพราะว่า1 ยูโรมันจะมีค่าประมาณ37 บาทเนาะ1เซนก็1ยูโรมันมี100เซนเนาะ แล้ว1เซนมันจะมีค่าเท่าไหร่อะ คิดดู <laughs> 1ยูโรมันมี100เซนแล้วเรา1เซนเอ้ย1ยูโรมันประมาณ37 บาท แล้ว1เซนละมันเท่าไหร่อะ30 สตางค์แหม <laughs> ถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่าทุกคนไม่รู้อะ ลองคิดหารเอาเองแล้วกันไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้หารอะ ถ้า1ยูโรมี100เซนแล้วเราได้แค่หนึ่งเซนมัน1 เปอร์เซ็นต์น่ะ คิดดู1 เปอร์เซ็นต์จาก37 บาท1 เปอร์เซ็นต์จาก37 บาทอู้มันไม่ถึง10 สตางค์เลยนะพี่หน่อย <laughs> ตลก เฮ้ยมันจริงเหรอเนี่ย My God ไม่อยากจะคิด <laughs> ไม่ไม่ใช่คลิปช็อตนะพี่คลิปปกติของหนูหักลิขสิทธิ์อะไรเหรอ คลิปปกตินะไม่ใช่ช็อต ช็อตอะหนูเข้าใจอยู่ คลิปปกติคลิปยาวหนูเอาลิขสิทธิ์อะไรก่อน มันไม่มีลิขสิทธิ์จากไหนเลยของหนูคนเดียวหนูไม่ได้ไปเอาใครมา เออทำเออแต่คลิปช็อตน่ะเข้าใจอยู่เพราะว่า เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วคลิปช็อตแต่ว่าคลิปปกติอะคลิปยาวน่ะ <laughs> อ่ามันคือมันอืมก็ได้20 เซนของพี่มัน0.001น้องปลาหนึ่งนะ0.001นะ แต่ถ้ามันจะได้เท่านี้จริง ๆ เราอดหลับอดนอนตีหนึ่งตีสองอะ <laughs> โอ้แต่ก็ทำแหละไม่ใช่ว่าจะไม่ทำหรอกก็ทำไปเรื่อยๆแหละแต่แค่แบบ ก็ลงปกติเลยอาจจะมีคลิปเราก็ลงปกติแหละไม่ ไม่มีหนูไม่ได้ลงลิขสิทธิ์พี่คลิปหนูปกติไม่ใช่คลิปช็อตถ้าคลิปช็อตหนูไม่ซีเรียสอยู่แล้วพี่ คลิปปกติของหนูนี่แหละ หนูก็ลงปกติเลยถ้าคลิปเราเสร็จเราก็ลงเนาะไม่ แต่ถ้าเราไม่เสร็จเราก็อาจจะลงช็อตแทนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ว่าจะไปแล้วทุกคนดูสิมันเลยเวลามาตั้ง21นาทีแล้วอะ ใครโอ้ยสวัสดีค่ะครูโย ใครอีกเนี่ยมองไม่เห็นเลยมันแสงแดดมันบังหน้า เออยาวานยาวันก็มาเหรอคะ ทุกคนมันเลยเวลามาเยอะแล้วอะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ไม่รู้หนูจดชื่อใครไม่หมดมั้งหรือเปล่าพี่นอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดก่อน พี่นอยขอบคุณนะคะ พี่หน่อยชีวิตติดดินนะคะ แล้วก็ น้องปาลี ปาลี108อาชีพน้องเอมสีนวลแมวจรนะคะป้าจ๋า ป้าจ๋าพาสุขพี่สาวไทยเมืองลบ พี่สมศักดิ์นะคะ คนเมืองสาเกตนครนะคะ ขอบคุณครูโยนะคะ ขอบคุณย่าวันวันด้วย อยากเรียกดู ทำนายไพ่ค่ะ ยอดดูดีมาก <laughs> อยากเรียนดูทำนายไพ่ เดี๋ยวหนูจะลงมั่งแหละเหรียญ <laughs> แต่หนูไม่มีเวลา พี่สาวไทยสวัสดีครับ ครูโยเป็นดราม่าแล้ว อย่าลืมย่าวันวันนะคะ อ๋อเป็นดารา <laughs> หนูไปอ่านเป็นดราม่าเฉยเลย ครูโยเป็นดาราแล้วอย่าลืมย่าวันวันนะคะป้าจ๋าป้าสุสวัสดีค่ะครูโย น้องหมาพาตะกุยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูอ่านเมนไม่ทันขอโทษด้วยเด้อถ้าหนูอ่านไม่ทันน่ะ น้องหมาพาตะกุยสวัสดีครับ พี่หน่อยหัวใจกดก่อนนะคะ สวัสดี สาวไทยอยากฟังเพลงค่ะ <laughs> พี่สาวไทยก็ร้องเพลงเพราะเด้ <laughs> เก่งมากเลย คุณย่าวันวานสวัสดีครับ ขอบคุณครูโยด้วยโอ้ยมันเลยเวลาไปหนูตั้งใจจะมา 20 นาทีแล้วนะคุณทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ หนูอ่านชื่อทุกคนหมดหรือยัง น้องแอน สวัสดีค่ะ พี่ว่าจะไปแล้วเนี่ย ต้องรีบไปขายของ ต้องรีบไปขอลายเซ็นครูโยก่อนนะ <laughs> 6 โมงเย็นใช่ไหมใกล้แล้วนี่ เอ้ยมันกี่โมง6 โมงเย็นก็ต้องบ่ายสองที่นี่ เออ โอเคโอเคโอเค ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณน้องแอน กินไรดีครัวบ้านๆนะคะ ขอบคุณครูโยจะ ลูกชาวสวนนะคะ bye bye ได้เลยจ้าน้องปาขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ใช่พี่เป็นหวัดค่ะ พี่เป็นหวัด <laughs> bye bye ได้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงไง แล้วเราก็จะ แพ้เกสรดอกไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย bye bye ได้เลยนะคะ ทุกคนมีหนูขอบคุณไปแล้วเนาะ ทุกคนเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะมัน20กว่านาทีแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ยกมือ bye bye ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวหนูไม่เป็นไรน้องแอนไม่เป็นไร bye bye ค่ะ bye bye สวัสดีค่ะน้องพี่น้องปลาขอบคุณค่ะ พี่สาวไทยเมืองลบขอบคุณค่ะ พี่สมศักดิ์ขอบคุณค่ะ น้องแอนขอบคุณค่ะ <laughs> ยาวันวันขอบคุณค่ะ น้องปลาสู้ๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ bye bye นะคะทุกคน